สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมบราวน์นะครับ แล้วก็มาอยู่กับเกมที่มีชื่อว่า Petsitting นะครับ Setting Sitting เออ Petsitting อ่ะ มันจะหมายถึงว่า เวลาแบบว่าฝากเลี้ยงสัตว์อะคุณ เหมือนคุณไปต่างจังหวัดนานๆ หรือคุณไม่ว่างไม่อยู่มีธุระอะไรอย่างเงี้ย แล้วคุณฝากใครสักคน อ่า ดูแลสัตว์เลี้ยงให้นั่นแหละครับ ก็คือ Petsitting แต่ว่า มันแน่ใจเหรอว่าไอ้สิ่งเนี้ยมันเลี้ยงได้วะ ไอ้ตัวแบบเนี้ย มันคือแบบ นี่มันหนอนไม่ใช่เหรอ โอ้ ไม่รู้ละ รู้แต่ว่าเกมนี้เป็นเกมสยองขวัญนะครับ ก็เลยหยิบมาเล่น อ้าว โอเค เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยดีกว่า อยากรู้ว่าเนื้อเรื่องข้างในเป็นยังไงนะครับ ขอบคุณนะที่มาดูแลหมาฉัน หมา สัปดาห์เนี้ย มาดูแลหมาฉันทั้งสัปดาห์เลย อันนี้น่าจะคนที่เขาฝากเราเลี้ยงนะครับ เขาจะไม่อยู่ทั้งสัปดาห์หนึ่ง เราต้องดูแลเจ้าสิ่งนั้นทั้งสัปดาห์เลยเหรอ เขาบอกว่าสิ่งที่ต้องทำอ่ะอยู่ตรงตู้เย็นนะ แล้วก็อย่าลืมล่ะ ไปทักทายหมาฉันด้วย ทักทายหมาฉันก่อน เออ เขาทิ้งวัตถุดิบทำอาหารไว้ให้แถวๆ ในห้องครัวนั่นแหละ ถ้าจะเผื่อนายอยากทำอาหารเย็นนะ เออ หมา มึงใช้คำว่าหมา มึงเห็นมันเป็นหมาจริงๆหรอ <laughs> ทุกคน มัน มันไม่ใช่หมา ไอ้เชี่ยนี่มันหนอน ไอ้เชี่ยคนกลัวหนอนดูไม่ได้นะเนี่ย อะไรวะ เราทำอาหารเลยได้ไหม ทำอาหาร ทำ อ่ะ นี่ไง เราทำอาหารเลยครับ ก่อนอื่นต้อง เอ่อ ทำไง หยิบเนื้อลงไป จุ๋ม แล้วก็ เอ๊ะ เหมือนได้เสียงอะไรฟุดฟุดฟิตฟิตนะครับ เฮ้ย ไอ้สัตว์ตกใจหมด เอาอะไร จะเอาอะไร อยากกินเหรอ ดมทำไมอ่ะ ว่าไง ดมทำไม หิวเหรอ เอาหายไปไหนแล้ว อุ้ย น้องไปรอโต๊ะด้วย น้องว่าซั่น แต่มันก็น่ารักของมันนะ โอเค อาหารเสร็จแล้วนะครับ กินอาหารกันเถอะน้อง หลังจากทำอาหารแล้ว ต่อไปต้องพาหมาไปอาบน้ำ พาหมาเข้านอน แล้วเราก็นอนบนโซฟาเหรอ พาหมาเข้านอน หมายถึงพาเจ้าสิ่งนี้เข้านอนใช่ไหม ได้เลย อ่ะ กินกัน อืม หนอนกำลังกินอาหาร กูต้องรู้สึกยังไงวะเนี่ย เราต้องปล่อยให้น้องกินหรือว่าเราอุ้มน้องไปได้เลยครับ น้องกินนานเหมือนกันนะเนี่ย แต่เราต้องพาน้องไปอาบน้ำนะ ไปอาบน้ำกันไอ้หนุ่ม อึ๊บ โอ้ย อย่าแหยงชิบหายเลย อุ้ย เหนียวหนืด ปาไปอาบน้ำไอ้ตัวเล็ก อ้า อะ มันทำอะไรอ่ะ มันกัดเราเหรอ เชี่ยเอ้ย กูกดน้ำมึงให้ตายเลยดีไหม เอาอาบน้ำซะ แชมพู เอา อ่ะ ขัดตัวซะหน่อย เมื่อกี้อยู่ดีๆมันก็จู่โจมเรานะครับ เพราะเราถือมันไว้นานเกินไปหรือเปล่า โอเค แล้วก็อาจจะต้องใช้ไดร์นะ เป่าให้แห้ง มันเขียนว่า มันเขียนว่า dry dog ด้วยนะ เป่าหมา มันไม่น่าใช่การเป่าหมา มันไม่ใช่หมา มึงอย่าทำตัวเป็นเหมือนในอนิเมะเรื่องนั้นดิ ไอ้ที่แม่งเป็นแรคคูนแล้วบอกตัวเองเป็นหมา โอ้ย ไปไปพาไปนอน มันจะโจมตีเราปะเนี่ย โอ้ย เร็ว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 รีบรีบไปรีบไป เออ อ่ะ ห่มผ้าให้ด้วย มันนอนกลนแล้ว เราต้องไปนอนที่โซฟานะครับ อันนี้เป็นห้องมัน ไม่ใช่ห้องเรา เนี่ยมันมีรูปไอ้หนอนเวรนี่ด้วย อืม นอนครับ มันจะไม่ลุกขึ้นมาทำอะไรแปลกๆเราใช่ไหม แล้วไงวะ เราตื่นมาทำไมเนี่ย มันใช่เวลาตื่นเหรอ เราตื่นมาทำอะไรอ่ะ เขาก็บอกให้นอนเฉยๆไม่ใช่เหรอ หรือว่า ห้องน้ำเหรอ เราปวดฉี่เหรอ หรือเขาให้เราไปดูหนอน อาจจะให้เราไปดูหนอนนะครับ แต่ว่าอันนี้เราไม่ล้างเหรอ หม้อเนี่ย จะทิ้งเน่าไว้อย่างนี้เหรอ เดี๋ยวเราไปดูหนอนกัน เอ๊ะ มันนอนหงายนี่ เหมือนมันนอนไม่สบายตัวนะ เป็นไงบ้าง มีเสียงอะไรอะ เสียงโทรศัพท์เหรอ เอ้ย เป็นยังไงบ้าง หมาฉันเป็นยังไงบ้าง ทุกอย่างโอเคไหม ก็ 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 ก็โอเคแหละ ส่งข้อความไปบอกเขาหน่อยแล้ว เหมือนมันดิ้นพลาดๆอยู่อะ ไม่แน่ใจว่าโอเคหรือเปล่า เออ ถ่ายรูปให้ดู เหมือนมันดิ้นดิ้นดิ้นอยู่บนเตียงอะ ฉันไม่รู้ต้องทำยังไงอะ อ่าฮะ เราส่งรูปไปให้ดูแล้ว แล้วไงวะ เราต้องทำอะไร เรานอนเลยได้ไหม ข้อความเข้านะครับ อ๋อ ไม่ต้องห่วงหรอก บางครั้งเขาก็เป็นแบบนั้นแหละ เขาอาจจะฝันร้ายนิดหน่อยน่ะ ก็ เหมือนจะมียาให้เขากินอยู่นะ ไปเอายามาให้เขาหน่อยสิ อยู่ในห้องครัวน่ะ เอามันต้องกินยาด้วยเหรอวะ ฝันร้ายเหรอ นอนละเมออย่างงี้ปะ บางทีสัตว์เลี้ยงผมก็เป็นนะ หมาแมวอย่างเงี้ย นอนอึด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 อย่างเงี้ย มีมีเหมือนกัน แต่เราจะมองมันเป็นสัตว์เลี้ยงไม่ได้ดิ มันไม่ใช่ นี่ปะ น่า น่าจะนี้นะ ไหนอะ ฮะ What is it? อ๋อ นี่ไงครับยา เจอแล้ว Sleep Aid ฮะ Happy ยานอนหลับเหรอ ทำไมถึงใช้ยานอนหลับอ่ะ ทำให้น้องนอนหลับง่ายขึ้นปะ หรอ มาแล้ว เป็นไงบ้าง โอเค มันนอนแล้วแหละ ฉันนอนไม่หลับเลยอ่ะ <laughs> ตอนนี้คือตัวเป็นตัวเป็นที่ตัวเราเองนะครับ นอนไม่หลับแหละ แล้วไงวะ เราเอายากลับไปวางที่เดิมได้ไหม มันเอายาวายาวางคืนที่เดิมไม่ได้แล้วครับ แล้วกูต้องทำอะไรอ่ะ นอนได้ไหม นอนก็ไม่ได้แล้วอ่ะ แล้วไงต่อ ออกไปข้างนอกเหรอ ไม่ได้ ออกไปข้างนอกก็ไม่ได้นะครับ ก็ต้องอยู่ในเนี้ย เราอาจจะต้องรอดูมันมะ เราจะนอนไม่หลับอะครับ อะไรวะ นอนไม่หลับแล้วยังไง เปิดทีวีดูปะ เอาล่ะ ลองนอนดูไหม เนี่ยเนี่ยนอนได้ละ อ๋อ ทีวีเปิด ทำไมทีวีถึงเปิดอ่ะ เสียงทีวีเปิด เอ้ยเอ้ยเอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหนอน หนอนมันคานมา ไอเชี่ยมันจะอุ้ยอุ้ย อะอะไรนะมันพูดได้ด้วย มันพูดว่ามนุษย์อ่ะฮะ นาย ดูใจดีนะ ฉันต้องการให้นายช่วย ได้โปรด ฉันโคตรเกลียดที่นี่เลย ฉันเกลียดที่นี่ ฉันอยากจะหนี ช่วยฉันได้ไหม อะไรวะ หนอนคุยกับกูได้ แถมอยากจะหนี ฉันต้องการบางอย่างจากนาย ฉันต้องการโทรศัพท์ ฉันต้องการยานอนหลับด้วย เดี๋ยวนะ นี่นาย กินยานอนหลับของฉันไปด้วยอย่างนั้นเหรอ ทำไม ทำไมทำแบบนั้นน่ะ เอาช่างมันเถอะ ฉันต้องการแชมพูของฉันด้วย หมายหมายถึงอุปกรณ์อาบน้ำของมันน่ะ เหมือนมันจะชอบนะ ช่วยฉันเก็บของพวกนั้นด้วย ฉันจะไป ในตอนเช้า แล้วก็ ฉันขอโทษที่กัดนายก่อนหน้านั้น โอเค เจอกันตอนเช้า อะไรวะคุณ มันเกิดที่อะไรขึ้น <laughs> What the fuck เช้าแล้วนะครับ โอ้ย เอาเราเอายามัน เนาะหา มันเตรียมแพ็คของ มันมีกระเป๋า มันต้องการอะไรนะแชมพูใช่ไหม เราไปเอาของอุปกรณ์อาบน้ำมันก่อน โอเค แล้วก็โทรศัพท์กูด้วยเหรอ มึงเอาโทรศัพท์กูไปทำอะไร อันนี้ ยานอนหลับกับแชมพู มือถือด้วย เอามือถือด้วย เอามือถือด้วย เอา โอเค อ่ะปิดกระเป๋าให้ครับ แล้วไงต่อ ไอ้เชี่ย มันเขียนกระเป๋าออกไปแล้ว หนอนกำลังเขียนกระเป๋า What the fuck is that กูว่ากูกลับไปนอนดีกว่า จริงเพื่อน กลับไปนอนเถอะ กูว่าเดี๋ยวเดี๋ยว ถ้าเขากลับมาสัตว์เลี้ยงเขาหายไป มึงจะทำยังไงอะ มึงจะนอนเลยเหรอ ฉันควรเอาที่เหลือใส่ตู้เย็น เอาอะไรใส่ตู้เย็นวะ อาหารน่ะเหรอ หมายถึงเอาอาหารแช่ตู้เย็นไว้น่ะเหรอ อันเนี้ยน่ะนะ แล้วกูจะอธิบายเรื่องนี้ยังไงอ่ะ นั่นสิ มึงจะอธิบายเรื่องทั้งหมดนี้ยังไงอ่ะเพื่อน อุ๊ย เกิดอะไรขึ้นอ่ะ มีเสียงข้างนอกนะครับ มี ออกไปดูกัน มันใช่อย่างที่กูคิดใช่ไหม ออกไปได้ไหมเนี่ย ออกไปไม่ได้ งั้นเราต้องดูผ่านหน้าต่างเหรอ ดูยังไงอะหนอนนะครับ กับกระเป๋าเดินทางของเขา Petsitting มันกำลังโดนลำแสงดูดขึ้นไปบนฟ้า มันเป็นเอเลี่ยนเหรอ อะไรวะ เกมอะไรวะเนี่ย เอามัน มัน มันขึ้นไปแล้วน่ะ เอา มัน มันค่อยๆขึ้นไปแล้ว มันไปแล้วทุกคน มัน อะไรวะ สมองกูประมวลผลไม่ทัน มัน เกมจบแล้ว ใช่ เกมจบแล้ว มันไปแล้วด้วย แล้วเราจะอธิบายเรื่องนี้ทั้งหมดยังไงว่า หนอนเขาหาย หมาย หมายถึงหมาเขาหายไป อะไรวะ โอเค เอาเป็นว่าเกมจบแล้วนะครับ ไม่ว่าจะคืออะไรก็ตาม เอาไว้เจอกันเกมใหม่ Goodbye see ya เจอกันครับผม